สวัสดีค่ะคุณแม่น้องชื่ออะไรคะและอายุกี่เดือนแล้วคะ
น้องชื่อวีอาร์มซอเหาะอายุ 4 เดือนค่ะ
ขอสมุดสีชมพูน้องด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้มาฉีดวัคซีนอายุ 4 เดือนตามนัดนะคะ แล้วตอนฉีดวัคซีนอายุ 2 เดือนที่ผ่านมา น้องมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
รอบที่แล้วกลับบ้านลูกมีไข้สูงเลยค่ะ ร้องไห้งอแงประมาณ 3-4 วันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลูกฉีดวัคซีนรอบนี้จะมีอาการแบบก่อนอีกไหม สงสารลูกรู้สึกกังวลใจจังเลยค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะวัคซีนที่เราฉีดให้น้อง เป็นวัคซีนที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับน้องนะคะ คุณแม่ และที่งอแงน้องอาจจะปวดบริเวณที่ฉีด เพราะต้องฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อนะคะ อดทนนะคะ คุณแม่เพื่อให้ลูกของเราแข็งแรงห่างไกลจากโรคติดต่อที่ร้ายแรงในอนาคตค่ะ
ได้ค่ะ
และวันนี้น้องยังคงต้องได้รับวัคซีนเดียวกันกับรอบวัคซีนที่แล้วนะคะ แต่วัคซีน 4 เดือนจะเพิ่มขึ้นอีก 1 ชนิดนะคะ ตัวที่ 1 OPV 2 เป็นวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอชนิดรับประทาน ตัวที่ 2 โรตา2 วัคซีนโรตาเป็นวัคซีนที่ป้องกันโรคอุจจาระร่วงรุนแรงในเด็กชนิดรับประทาน ตัวที่ 3 IPV 1 ป้องกันโรคโปลิโอชนิดฉีด โดยจะฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาหนึ่งข้าง ตัวสุดท้ายคือตัวที่ 4 DTP HB HIP 2 เป็นวัคซีนรวมเพื่อป้องกันโรคคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก ตับอักเสบบี ป้องกันปอดอักเสบจากการติดเชื้อจากแบคทีเรียนะคะ โดยจะฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาอีกข้าง รอบนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อขาสองข้างนะคะ อาการแทรกซ้อนจะพบคล้ายๆกับรอบที่แล้วนะคะ เช่น ไข้ งอแงนะคะ
แสดงว่าน้องอาจจะมีไข้สูงแบบรอบที่แล้วอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่หลังฉีดวัคซีนแม่สามารถป้อนยาลดไข้ในปริมาณที่แนะนำให้น้องได้เลยนะคะ และให้ซ้ำได้ห่างกัน 4-6 ชั่วโมงค่ะ
ให้ยาลดไข้ได้เลยหลังฉีดก็ดีค่ะ น้องจะได้ไม่ปวดและงอแงมาก
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่อุ้มน้องไปห้องฉีดยาได้เลยนะคะ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ไปรับยาแก้ปวดที่ห้องยาและป้อนยาน้องเลยนะคะ รอด้านนอกสัก 30 นาที สังเกตอาการน้อง พร้อมรอรับสมุดสีชมพู พยาบาลจะลงบันทึกการฉีดวัคซีนและนัดรอบต่อไปช่วงอายุ 6 เดือนนะคะ
ขอบคุณค่ะ